หนุ่มใหญ่วัย 39 ปีเมาสุราซิ่งรถจักรยานยนต์ไม่มีไฟหน้า เสยท้ายรถจักรยานยนต์อีกคันได้รับบาดเจ็บสาหัส เมื่อเวลา 23 นาฬิกาวันที่ 15 พฤศจิกายน 2558 ที่ถนนสายตราดแหลมงอบ ตำบลหนองเสม็ด อำเภอเมืองจังหวัดตราด ร้อยตำรวจโทรณรงค์โสดก ร้อยเวรสภ.เมืองตราด ได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกัน มีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายในที่เกิดเหตุ จึงประสานแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดให้เดินทางไปรับ ในที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บชื่อนายสุรศักดิ์แก้วศรีอายุ 39 ปี พักอาศัยอยู่ในตำบลหนองเสม็ด อำเภอเมืองจังหวัดตราด บาดเจ็บหน้าผากมีบาดแผลฉกรรจ์ใบหน้าบวมปูด และอยู่ในอาการเมาสุรา เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดจึงได้นำตัวส่งโรงพยาบาลตราด ตรวจสอบในที่เกิดเหตุ พบรถจักรยานยนต์ไม่ทราบรุ่นและไม่มีแผ่นป้ายทะเบียน สภาพรถล้อหน้าหัก ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียน 1กก 5864 ตราด ของนางสาวสงกรานต์เทียนชัยอายุ 66 ปี แต่ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด นางสงกรานต์กล่าวว่าตนเองขี่รถจักรยานยนต์มาจากตลาดสดเทศบาลเมืองตราด เพื่อกลับบ้านที่ตำบลหนองเสม็ดขณะที่กำลังเลี้ยวเข้าซอยปรากฏว่ารถจักรยานยนต์คู่กรณีที่ขี่มาด้วยความเร็วและไม่มีไฟหน้าได้ขี่พุ่งชนท้ายอย่างแรงจนทำให้รถจักรยานยนต์ทั้งสองคันล้ม ตนเองไม่ได้รับบาดเจ็บ ขณะที่คู่กรณีถลายไปกับพื้นได้รับบาดเจ็บ